สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการ Business Model นะคะไขความลับหาหุ้นเติบโตค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับธุรกิจนี้เราเข้าไปเจาะกัน เพราะว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ เป็นธุรกิจที่เข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่นๆนะคะ ตอนนี้ค่ะมีการลงทุนทั้งหมด 3 ธุรกิจนะคะ ธุรกิจแรกค่ะเป็นธุรกิจผลิต และจำหน่ายฉนวนยางกันความร้อนและความเย็นนะคะ ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชิ้นส่วนตกแต่งรถยนต์ค่ะ แล้วก็ธุรกิจที่3นะคะเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะคะสำหรับธุรกิจนี้จะคล้ายๆกับโฮลดิ้งหรือไม่นะคะ วันนี้ค่ะเราเรียนเชิญมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ภาพกันนะคะ ว่าการเติบโตในอนาคตนั้นเขาจะใช้กลยุทธ์อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะพูดคุยกับดร.เฉลียว วิทูปกรณ์นะคะ รองประธานกรรมการบริหารของบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะดร.เฉลียวค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเราคล้ายๆกับธุรกิจโฮลดิ้งหรือเปล่าคะ
ครับ EPG เนี่ยก็เป็นบริษัท Holding Company นะครับที่เราลงทุนในบริษัทนะครับ
ค่ะ
หลายๆส่วนเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะผลิตภัณฑ์แปรรูปพลาสติก
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็โพลิเมอร์ชั้นนำของโลก
ค่ะ
ซึ่ง EPG เนี่ยก็จะไปลงในธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านของวัสดุนะครับก่อสร้างก็คือ Aeroflex ก็คือฉนวนกันความร้อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ 2 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับ sector ของพวกรถยนต์ก็คือ Aeroclass นะครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านการแปรรูปพลาสติกมาเป็นเรื่องของ EPP ก็คือเป็น packaging บรรจุภัณฑ์พลาสติกนะครับพิเศษนะครับที่
ค่ะ
EPP นะครับแล้วก็ลงทุนในตลาด Joint Venture กับบริษัทของชั้นนำของญี่ปุ่นก็คือโตไกอีสเทิร์นรับเบอร์นะครับเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายในการแปรรูปนะครับทางด้านของพวกผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์เช่นพวกสายนะครับสายท่อส่งน้ำมันนะครับหรือก็เป็น rubber vibration ในรถยนต์นะครับทุกประเภทนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนอีกบริษัทที่ร่วมทุนก็คือ Zeon Advanced Polymix ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านของการผสมนะครับยางสังเคราะห์หรือยางธรรมชาติที่จะนำเสนอไปให้กับทางด้านบริษัทต่างๆที่เอาไปทำพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนยานยนต์หรือก่อสร้างทั้งหลายครับ
ค่ะ
เป็นบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ ของเราถ้าอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคะ
จริงๆเราก็เป็นลักษณะของปลายน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็นำเอา ซื้อจากต้นน้ำก็คือทางด้านของพวก material plastic นะครับที่เป็นลักษณะ
ค่ะ
petrochemical นะครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มีการขึ้นรูปมาเป็นชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับทางด้านของพวก bed liner เห็นไหมครับเป็นปูพื้นกระบะนะครับทางด้านของ liner Aeroklas
อือฮึ
นะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนอื่นๆอีกหลายส่วนครับ
ค่ะแต่ที่ทราบกันนะคะสำหรับ Eastern Polymer Group เนี่ย
ครับ
เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเราไปลงทุนต่างประเทศหลายประเทศมากตอนนี้ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนเราวางไว้ยังไงคะ
จริงๆแล้วจุดเด่นของ EPG ของเรานี่นะครับหนึ่งนั้นนะเราเติบโตในการแปรรูปก็คือใช้นวัตกรรมนะครับ innovation ในการที่จะนำนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นวัตกรรมของการดีไซน์ออกแบบนวัตกรรมในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการในการผลิตในเทคโนโลยีในการผลิตนะครับสองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของแบรนด์นะครับเราก็มีให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างแบรนด์3เนี่ยเราก็เป็นให้ความสำคัญทางด้านของ production base แล้วก็การจัดจำหน่ายไปทั่วโลกเพราะว่าเราใช้คอนเซปต์ one world one country คือหนึ่งโลกหนึ่งประเทศนะครับมันก็ต้องเกิดเป็นหนึ่งโลกหนึ่งตลาด
ค่ะ
พอหนึ่งโลกหนึ่งตลาดเราก็ต้องเป็นลักษณะของ world is our market เพราะฉะนั้นโลกก็ต้องเป็นของเราด้วยนั่นแหละครับคือที่มาที่เรานำเอา
ค่ะ
Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนเราเมื่อ เราเป็นตำรวจโพลิเมอร์เมื่อ 36 ปีก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายไปหลายๆประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ เกิดการกระจายสินค้าธุรกิจที่เติบโตแบบไม่จำกัด เพราะว่ามันมีเส้นวงจรชีวิตหลายวงจร นะครับเพราะว่าแม้แต่สงครามโลกเกิดขึ้นมันยังมีประเทศที่แย่ก็ยังมีประเทศที่เจริญเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับโดยอาจจะแจ็คพอตอยู่ที่แย่เราก็แย่ไปด้วยสิใช่ไหมครับ
ค่ะ โอกาสไม่มีความเสี่ยงมา
โอกาสไม่มีความเสี่ยงเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงด้วยการสร้าง
มีแต่ความเสี่ยง
opportunity
ค่ะ
สร้างโอกาสทางธุรกิจของเราเมื่อเรารู้ว่า world is our market แล้วเราก็มีการกระจายผลิตนะครับในประเทศไทยเป็นฐานใหญ่ แล้วก็ส่งไปทางด้านของการนอกไปประมาณ100ประเทศทั่วโลกในทุกตัวของเราก็จะมีการใช้นโยบายเดียวกันแต่นำหน้าด้วยทางด้านของฉนวนยาง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
Aeroflex นะครับเราก็จะมีทางด้านของโรงงานอีกเป็นโรงงานผลิตนะครับที่อยู่ในประเทศจีนสหรัฐอเมริกาจีนนะครับไปประเทศอเมริกาไปทางอินเดียไปทางยุโรปนะครับแล้วก็ไปทางด้านของทางออสเตรเลีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมทั้งทางด้านของการที่เราจะปล่อยพวก licensing กับ franchising นะครับเข้าไปสู่ในตลาดโลกด้วยเช่นกันครับ
อืม ค่ะ แสดงว่ากลยุทธ์ในการที่เราจะไปตั้งโรงงานแต่ละประเทศมันก็คือกลยุทธ์ในการกระจายตลาดด้วยแล้วก็กลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนด้วยความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะเรามีวิธีการอย่างไรคะในการที่เราจะเข้าไปลงทุนแต่ละประเทศโดยเฉพาะบางประเทศจะไปตั้งสร้างใหม่เลยไหม
ใช่ครับผม การบริหารความเสี่ยง ใช่ครับ
หรือว่าจะใช้วิธีในการ M&A ไปเข้า Take Over หรือไปร่วมควบรวมธุรกิจกลยุทธ์ที่เราใช้เราทำยังไงคะที่เราจะโตได้
ครับ กลยุทธ์ของเราเนี่ยนะครับเราใช้เป็น EPG Global Strategy นะครับก็คือกลยุทธ์นะกลยุทธ์ตลาดของทาง
ค่ะ
EPG นะครับก็ Eastern Polymer Group จำกัดมหาชน เราก็มีอยู่ประมาณ 7 กลยุทธ์ด้วยกัน 1 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการส่งออก
ค่ะ
แต่ที่มาของ 7 กลยุทธ์เนี่ยเราจะดูเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของ cost ต้นทุนนะครับในการผลิตหรือจัดจำหน่าย 2 ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับทางด้านความเสี่ยงก็คือ risk แต่ละประเทศต่างๆ ว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน 3 เราดูเรื่องเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจ ว่าโอกาสทางธุรกิจนั้นเราจะไปเติบโตในแต่ละประเทศได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้น cost risk แล้วก็ opportunity นะครับมันเป็นจุดที่ทำให้เราเกิด EPG Global นะครับ strategy ขึ้นมานะครับในกลยุทธ์ตลาดโลกของ EPG 1 ก็เริ่มจากการ
ค่ะ
export ถ้า cost มันยังถูกนะครับค่าใช้จ่ายโลจิสติกการเดินทางการขนส่งมันไม่มากเท่าไหร่ เราก็ส่งออกไปทั่วโลกเกือบ100ประเทศ แต่ถ้าเผื่อว่า cost มันแพงขึ้นนะครับเราไม่อยากเสี่ยง แต่มันมีโอกาสเราก็ให้เป็น licensing กับ franchising นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนเงินโดยตรงในแต่ละประเทศ
ค่ะ กลยุทธ์มันยืดหยุ่นได้ตลอดนะ
ใช่ครับ เราก็มีการผลิตที่นี่นะครับอย่างเช่น franchising เราก็ผลิตทางด้านของเครื่องจักรส่งไปให้นะครับผลิตทางด้านของยางสำเร็จนะครับในระดับกึ่งสำเร็จกับสำเร็จรูปนะครับไปให้ขยายความสำเร็จที่แต่ละประเทศนะครับหรือว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการ ส่งในเรื่องของ risk ที่ผมบอกความเสี่ยงมันเยอะ
ค่ะ
เราก็ส่งทั้งเครื่องจักรส่งทั้งวัตถุดิบไปให้ แล้วก็ให้ใช้แบรนด์
ค่ะ
ของเราในแต่ละส่วนด้วยต้องมีกำหนดระยะเวลานะครับ
นี่คือกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์
กลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ของเราด้วย
หนึ่งใน นวัตกรรมของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งส่งออก เรามีทั้ง licensing กับ franchising แต่ถ้าเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
แต่ cost ในการเดินทางไปมันสูง มันมีต้นทุนที่สูงขึ้นกับทางด้านของการที่จะไปขายในเปิดตลาดแต่ละประเทศ เราก็ partner เราก็เป็นลักษณะของ
ค่ะ
partnership ก็ไปหาผู้ร่วมทุนที่เขามีความเชี่ยวชาญในแต่ละประเทศนะครับ ในด้านตลาดก็ดี ในด้านของการ production base ก็ดี ถ้าเขามีความพร้อมด้านนี้เราก็ไปจับมือนะครับ แล้วก็การเงินลงทุนที่ดี แล้วก็เราก็ไป
ค่ะ
joint venture กับเขานะครับ4นะครับเราก็คิดว่าถ้าบางประเทศที่คิดว่ามันโอกาสทางธุรกิจมันเยอะ ความเสี่ยงก็ไม่มากในด้านความมั่นคงหรือภัยพิบัติต่างๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันมันมี opportunity สูงมาก อย่างเช่นประเทศจีน ประเทศอเมริกานะครับหรือประเทศออสเตรเลีย หรือฝั่งยุโรป เราก็จะเริ่มในลักษณะของโครงการไปลงลักษณะของ wholly own
ค่ะ
ก็คือไปลงทุนของเรา 100%เลย คือไม่ต้องมีpartner ละเราไปลงที่นั่น แต่ก่อนที่จะไปลงเราต้องศึกษาทำความเข้าใจ จนเป็นที่แน่ชัด จากการที่เราส่งออกไปหลาย ๆ ประเทศอยู่แล้ว แล้วก็แปลงจากประเทศที่เราส่งไปเรื่อยๆเนี่ยรู้ข้อมูลเขามาก
ค่ะ
เราก็ไปลงทุน อย่างเช่นจีน นะครับเราอนุญาตให้เราลงทุนได้ 100%ในอเมริกาก็สามารถให้เราอนุญาตให้เราลงทุนระหว่างประเทศด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
100%เราก็ไปเลือกลงทุนที่จีน 100%ทางด้านของอเมริกา 100%ก็เป็น wholly owned แล้วก็ไปส่วนที่ออสเตรเลียที่เราสามารถลงทุนได้
อืม ค่ะ
100%เหมือนกันสำหรับประเทศในอาเซียนเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็มี 49 51 นะครับมันก็ไม่สามารถลงทุนได้
ค่ะ
100% แต่มี
ใช้ไทยเป็นฐานเหรอคะ
ใช่แต่มี AEC พอ AEC เข้ามาปุ๊บเนี่ยการลงทุนก็สามารถที่จะสามารถลงทุนได้ 70-30 เพราะฉะนั้นต่างชาติไปลงทุนในประเทศเขาแต่ละประเทศได้ 70%ก็ความเป็นเจ้าของจะสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะการบริหารงานการจัดการหรือการดูแลก็จะมีความกระชับและก็สะดวกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
Wholly Owned ก็จึงมีความสำคัญ
อือฮึ
ส่วนต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของ strategic alliance
ค่ะ
เราก็มีพันธมิตรทางธุรกิจ จากการที่เรามีทั้งตัวแทนจำหน่าย มีทั้งด้าน joint venture มีทั้งสถาบันการเงินต่างๆ เราก็สามารถรวมกันเป็นพันธมิตร เพื่อจะให้เห็นว่าโอกาสทางธุรกิจมีอะไรปุ๊บเขาพร้อมสนับสนุนเราขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็มีพันธมิตรทั่วโลก ตัวสุดท้ายของเราก็คือตัวที่ 7 ก็คือ M&A Merger and Acquisition ก็คือเรื่องของการควบรวมหรือเป็นการซื้อธุรกิจ
ค่ะ
ในอดีตของที่ผ่านมาเรา
คือจะมีลักษณะที่เราไปถือส่วนหนึ่งหรือว่าซื้อมาทางธุรกิจด้วยสองอย่างนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นการควบรวมหรือว่าเป็นลักษณะของการซื้อธุรกิจ 100%เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำมาแล้วนะครับในส่วนนี้ตั้งแต่ที่ผ่านมาอย่าง EPP นะครับเราก็ไปซื้อในธุรกิจเดิมที่เขามีปัญหา
ค่ะ
ในช่วงหลังต้มยำกุ้ง disease นะครับเราก็ไปซื้อมาจากที่ยอดขาย
ค่ะ
200 แล้วปัจจุบันเป็นไงครับ เราก็ทำให้ธุรกิจนี้ขึ้นมาจาก 200 ใช้เวลา 10 ปีนิดๆ ขึ้นมาเป็น 2,000 กว่าล้านบาท และเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ทำให้เกิดเป็น
อืม
food packaging หรือว่า
ค่ะ
beverage นะ packaging ได้ขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นี่คือหนึ่งใน EPG Global Strategy ครับ
ค่ะแต่ทีนี้กลยุทธ์ในการที่เราจะไปเทคโอเวอร์หรือไปควบรวมกิจการเนี่ย
ครับ
เวลาวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องวิเคราะห์ให้มันมีความแม่นยำนะฮะเพราะว่าถ้าไปซื้อแล้วเนี่ยธุรกิจนั้นมันไม่สามารถสร้างรายได้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างภาระให้กับเราในอนาคตมีวิธีการเลือกยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ เรื่องนี้เป็นความสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นอันดับแรกที่เราจะไปซื้อที่ไหนก็ตามเนี่ย สิ่งแรกที่สุดก็คือเราอยู่ที่ไหนก่อน เราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราจะไปอย่างไร
อืม
และเราจะไปได้อย่างไร
ค่ะ
นี่เป็นยุทธศาสตร์ที่ทำให้เห็นว่าในวงจรชีวิตที่เราไปซื้อธุรกิจนั้นเขาอยู่ในวงจรชีวิตในระดับไหน
ค่ะ
มันเป็นเกิดแก่เจ็บตายครับ ถ้าไปอยู่ในซื้อในธุรกิจที่มันกำลังตายหรือว่า sunset business เราก็คงไม่ซื้อ
อืมคือมันต้องต่อยอดในธุรกิจเดิมที่เราทำ
มันต้องรู้มันมีหลายแบบครับไอ้นั่นแต่ว่าในรูปแบบของการที่จะไปซื้อเนี่ยเราต้องรู้ว่าเกิดแก่เจ็บตาย
ค่ะ
ถ้าเขาอยู่ในธุรกิจกำลังรุ่งโรจน์
อ๋อดูไซเคิลธุรกิจด้วย
เราก็สามารถซื้อรู้ cycle เขาเขาเรียก product life cycle เขาว่าถ้าเป็นธุรกิจที่กำลังเริ่มต้น
ค่ะ
หรือกำลังรุ่งนะครับหรือว่ากำลังทางด้านของการอิ่มตัว แต่ว่าถ้ามันตายแล้วเราคงไม่ซื้อไอ้นี่คือลักษณะว่ามันอยู่ที่ไหนก่อน
ค่ะ
แล้วเราจะไปได้อย่างไรก็ไปซื้อแล้ว ถ้ามันอยู่ระหว่างการกำลังเริ่มเติบโต นะครับหรือว่าการอิ่มตัวแต่ไม่มีเทคโนโลยีนะครับเราก็ไปซื้อแล้วเราก็มาดู SWOT
ค่ะ
พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสแล้วก็ภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
มันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็น SWOT แล้วก็ TOWS Matrix ก็คือเป็นการศึกษาจาก SWOT เนี่ยมาเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจ เช่น ถ้ามี strength มีจุดแข็ง แล้วมีโอกาสก็ใช้เป็น SO strategy
อือหือ
ก็คือเราสามารถที่จะไปใช้ความแข็งแรงของเขาเนี่ยเข้าไปในโอกาสนั้น แต่ถ้ามันเป็น W ก็คือ weakness แต่มันเป็น
ค่ะ
opportunity เราก็ overcome มันได้ไหมล่ะ
อ่า
อย่างธุรกิจที่เราไปซื้อของ TJM เนี่ยนะครับ
ค่ะที่ออสเตรเลีย
เราเห็นเลย strength มันมีก็คืออะไร มันเป็นแบรนด์ระดับโลก
อือหือ
นะครับ Aeroklas เราไปซื้อทางด้านของ TJM เนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นระดับโลกเป็นตำนานโลก
อ๋อซื้อตำนาน
ไปซื้อตำนานโลกมาได้
อันนั้นประเมินค่ามิได้เลยนะคะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องของ brand value ที่มันประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ แต่เผอิญเนี่ยมันไปอยู่ในวงจรของธุรกิจที่อยู่ในส่วนของคนที่อาจจะไม่มีความถนัด
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่ารุ่นที่หนึ่ง
ขาดในเรื่องของการบริหารจัดการ
ใช่รุ่นที่หนึ่งของเขาเนี่ยเขาสร้างมาดีแต่รุ่นที่สองเขาอาจจะไม่อยากต่อยอดก็เลยขายกิจการไปให้กับบริษัทอื่น
ค่ะ
ๆ แล้วก็ไปตกทอดอยู่ที่บริษัทของ CMI สมมตินี่ยกตัวอย่างเคสของ Aeroklas ที่ไปซื้อนะครับ เราพูดจากความจริงเลยว่า TJM เนี่ยเขาก็เริ่มมา 42 ปี พอทำมาสักระยะหนึ่งรุ่นก็รวยขึ้นรวยขึ้น รุ่นรุ่นลูกต่างๆ
ค่ะ
ก็มีเงินมีทองก็ไม่เคยสนใจ พอไม่สนใจปุ๊บเนี่ยเขาก็ขายธุรกิจให้กับบริษัทหนึ่ง แล้วบริษัทหนึ่งก็ไปขายต่อให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งในตลาดทรัพย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนในเหมืองแร่นะครับทั้งหลายที่ผ่านมา
ค่ะ
10 ปีนั้นกำลังรุ่งเรืองมาก เขาซื้อมาแล้วก็ให้ทางด้านของรุ่น 2 ที่เขาเคยมีประสบการณ์นิดหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้บริหารไปได้แค่ 8-9 ปีเท่านั้น ไม่น่าเชื่อ มันกลับแย่ลงเรื่อยๆ เพราะหนึ่งถ้าเขาดีจริงเขาชอบจริงเขาคงไม่ขายธุรกิจความเข้าใจในธุรกิจเขาอาจจะไม่ถนัดนะครับ
ค่ะ
แล้วพอมาอยู่กับบริษัทแม้ว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูแลมันมาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของเป็นเรื่องของ competence base เขา เป็นเรื่องของความสามารถในธุรกิจของเขา เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ชิ้นส่วนของเกี่ยวกับเหมืองทั้งหลายเนี่ย
อือหือ
ไม่ได้จุดแข็งเขา
อืม
แต่ถามว่าเราทำไมไปซื้อ มันมีจุดแข็งเพราะว่าเราเนี่ย Aeroklas เนี่ยนะครับเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ใช่ไหมครับ
ต่อยอด product เราได้
ไปตั้งที่นั่นมา
ค่ะ
3 ปีแล้วนะครับ ได้แค่หนึ่งโกดังที่ซิดนีย์
แล้วส่งสินค้าให้เขาด้วยไหมคะ
ไม่แรก ๆ เราตั้ง Aeroklas ของเราก่อน
อ๋อเรามีของเราเลย
คือ EPG เนี่ยก็มีลูกก็คือ Aeroklas นะครับ
อืม
Aeroklas ก็ไปซื้อในส่วนของที่ไปลงทุนในออสเตรเลีย
ค่ะ
นะครับไปลงทุนมา 3 ปี ก็ไปตั้งได้มี warehouse ที่ซิดนีย์แล้วก็มีร้านโชว์รูมจัดจำหน่ายที่ทางด้านของเมลเบิร์น
ค่ะ
3 ปีนะกว่าจะได้มาแห่งเดียวอะ แต่พอไปถึงจังหวะที่เราเห็นช่วงนั้นเราก็ขายของขายโอ้โหขายยากนะ
อือฮึ
ก็ไปขายกับร้านค้าที่เป็น brand distributor ของ TJM ที่บริสเบน
ค่ะ
มันก็ตรงข้ามกับทางด้านของ TJM นั่นแหละนะครับปรากฏว่า TJM เขาก็ปล่อยมาตั้งนานแล้ว 8-9 ปีแต่ละ brand distributor ไปซื้อที่ไหนก็ได้ไม่มีใครไปดูแลมากเขาก็สั่งซื้อ
อือฮึ
Aero Class เราเข้ามาเรื่อยๆนะ
อื ม
จนกระทั่ง
อันนี้คือโอกาสที่เราเห็น
ใช่มันผมจะพูดถึงเรื่อง strength ก็คือ strong brand ยังไง ก็เพราะว่า
ค่ะ
3 ปีพอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ในด้านของธุรกิจเนี่ยทางบริษัทที่เขามาปรับปรุงเรื่องของ CMI ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหมืองเนี่ยนะครับแล้วก็มี CEO คนใหม่เข้ามา สิ่งแรกเข้ามาเขาก็review SWOT เลย แล้วก็เป็น reorganize restructure แล้วก็
ค่ะ
reduce นะครับเพื่อที่ว่าจะ renovate ต่อในการเข้าไปแต่เขาเห็นว่าสิ่งแรกที่เขาทำคือ
ค่ะ
re-engineering
อืม
คือแบรนด์ที่ซื้อทั้งหลายเนี่ยเขาต้องมานุ่งใส่ใจดูแลแล้วว่าแต่ละบริษัทซื้อเขาเยอะหรือเปล่า ที่ก็เอาแบรนด์ไปติดตั้งเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็ไม่มีใครใส่ใจ
ค่ะ
แต่เจ้านี้ซื้อสินค้าเราเพราะฉะนั้น
อือฮึ
CEO รุ่นใหม่เข้ามาบอกห้ามซื้อจนกว่าได้รับอนุญาตจากเขาวันนี้ไม่สนใจไง
อืม
เชื่อไหมครับ ซื้อไปซื้อมาเขาเตือนหลายครั้งจนกระทั่งเขาบอกตั้งแต่เขาถอดป้ายออก ถอดป้ายแค่ TJM นะครับ2 เดือนต่อมา บริษัทนั้นต้องปิดไปเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะลูกค้าพฤติกรรมของลูกค้าในออสซี่นี่มันก็มีความจงรักภักดีกับแบรนด์เยอะนะ
อือฮึ ค่ะ
มี brand loyalty สูง ก็ไม่เข้าเลยที่ไม่มีป้ายติด TJM ก็เลยทำให้เห็นว่า โอ้โห นี่คือจุด strength ของเขา
ของ TGM อะ
TJM มาแต่จุดอ่อนเขามีไงครับ จุดอ่อนก็คือใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ของการบริหารจัดการอืม
นะครับ 10 ปีที่ผ่านมาธุรกิจพวกรถยนต์น่ะ
ค่ะ
จากออสเตรเลียเขา move ออกมาหมดอะเพราะว่าค่าแรงเขาสูงมากเขาก็
อือฮึ
move มาที่ไหนล่ะครับโดยเฉพาะจะเป็นรถกระบะก็ประเทศไทยของเรานี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลาย ๆ บริษัทที่เป็นบริษัทค่ายรถยนต์ก็ move มาที่เมืองไทย แต่บริษัทของ TJM เนี่ยกลับกลายว่าไป move ไปลงที่ประเทศจีน ซึ่งก็เลยทำให้หนึ่งเนี่ยบริษัทที่เป็นคู่แข่งด้วยกันเป็นตำนานคู่นะอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาก็มาลงทุนในเมืองไทย
ค่ะ
ก็เติบโตเอาเติบโตเอา จนกระทั่งเติบโตสูงกว่า TM ณปัจจุบันที่ผ่านมา 8 เท่า 9 เท่าอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งพอมันเติบโตขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าเขามาเลือกเมืองไทย พอสินค้ารถยนต์ใหม่ๆออกปุ๊บเขาก็สามารถดีไซน์ดีไซน์เสร็จส่งไปให้ที่ประเทศออสเตรเลียก็ขายได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ที่ TJM เนี่ยกว่าจะรถจะมาถึงต้องส่งไปที่ออสเตรเลียไปดีไซน์ดีไซน์เสร็จก็ส่งไปที่จีน
อือฮึ
เพื่อจีนไปดีไซน์แล้วก็ผลิตผลิตแล้วก็ส่งมาที่ออสเตรเลีย
อือฮึ
ช้ากว่าเขา 6-8 เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันเนี่ย fast is slow
ค่ะ
เร็วกินช้าไม่ใช่ใหญ่กินเล็ก
แสดงว่าเราเข้าไปดูอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เราก่อนที่จะซื้อใดๆเนี่ย
ถึงได้ตัดสินใจซื้อใช่ไหมคะ
ครับก่อนที่คุณนวัฒน์ที่ถามมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อ stakeholder ทุกคนที่มาร่วมเป็นเจ้าของกับเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงทุนทุกครั้งที่ M&A ทุกครั้งเนี่ย เกมทางด้านของการทำ M&A ทุกครั้งเนี่ยเราต้องให้ความใส่ใจ ดูจุดแข็ง ดูจุดอ่อน
ค่ะ
เมื่อจุดอ่อนมีเรา overcome เท่านั้นเอง เพราะนั้นถ้าเราเห็นว่าจุดแข็งมันมีแบรนด์มันแข็งแรงแต่จุดอ่อนก็คือการที่จะไปย้ายในประเทศต่างๆที่มันไม่ตรงก็มาที่ประเทศไทยเรารู้ว่า
ค่ะ
relocate ได้เพราะนั้นโอกาสทางธุรกิจมันจะโตขึ้นมาอีกเยอะทีเดียว
ค่ะแต่จริงๆโมเดลของเราเนี่ยเรามีรับจ้างผลิตไหมคะหรือว่าเราผลิตเราสร้างแบรนด์เองเราเติบโตเอง
จริงๆแล้วเนี่ย
รูปแบบเราเป็นไงคะ
รูปแบบมันก็โดยส่วนใหญ่มันก็มี OEM บ้างแต่ว่า
ค่ะ
ในรูปแบบธุรกิจของเราจริงๆมันมีอยู่3แบบจริงๆนะครับที่เราศึกษามาดูแล้วมันมี
อืม
OEM นะครับก็คือ Original Equipment Manufacturer อันที่2ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ OBM เขาเรียก Original Brand Manufacturer
ค่ะ
ตัวที่3ก็จะเป็น ODM อันนี้สูงหน่อย
ดีไซน์
ก็จะเป็นทางด้านของ Original Design Manufacturer
อ่าฮะค่ะ
แล้วนี่ไอ OEM ที่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของบริษัทหรือประเทศใดๆที่ทำรับจ้างผลิตมันเป็นการใช้แรงงานซะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการแจ้งแรงงานคุณกระโสหุ้ยเล็กน้อยในการผลิตแล้วก็บวกกำไรไปเล็กน้อยซึ่งในธุรกิจแบบนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยอดีตเราก็ทำ
ค่ะ
เราก็รับจ้างผลิตเพราะเราเงินเดือนเรา รายวันของเราไม่กี่สิบบาทเอง
อือหือ
แล้วก็ประเทศที่เจริญแล้วก็หาแรงงานที่ถูกก็มาหาที่ประเทศเรา นะครับพอทำไปทำมาปุ๊บมันมีความเสี่ยงสูงนะครับในเรื่องของ OEM เนี่ย หนึ่งถ้า currency ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินตรามันเปลี่ยนแปลงก็เหนื่อยใช่ไหมครับสองค่าแรงมันเพิ่มขึ้นก็เหนื่อยสามโสหุ้ยเพิ่มขึ้นก็เหนื่อยสี่เขาสามารถที่จะไปหาแรงงานที่ถูกกว่านี้อีกเราก็เหนื่อยอีกเพราะนั้นชีวิตของธุรกิจมันแขวนบนเส้นได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ ฉะนั้นเราเลยต้องกระจาย
เราเลยจะต้องมีการพัฒนาตัวเองเป็นรูปแบบของ
ค่ะ
OBM อย่างบริษัทของเรา EPG Group เราเนี่ยเห็นความสำคัญด้านนี้มานานแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีก็คือนวัตกรรมเพราะฉะนั้นจุดแข็งของทาง EPG ของเราเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของนอกจากธรรมาภิบาลแล้วเนี่ยเราเน้นความสำคัญก็คือนวัตกรรม เพราะฉะนั้นนวัตกรรมในด้านของผลิตภัณฑ์เราจะแปรรูปพลาสติกและโพลิเมอร์ได้คุณต้องมีนวัตกรรมในเรื่องของ material ก็คือวัตถุดิบต่างๆที่เลือกใช้ในการผลิตแต่ละ product
ค่ะ
สองคุณต้องมีนวัตกรรมในด้านของดีไซน์
ค่ะ
ที่ต้องให้เหมาะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด3เนี่ยมันจะต้องมีลักษณะของ production process คือเทคโนโลยีในการผลิตที่จะต้องมีเทคโนโลยีในการทำใน material design ให้เป็นรูปร่างของผลิตภัณฑ์ที่
อือหือ
ออกมาขายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบของ 36 ปีที่ผ่านมาเราจึงให้ความสำคัญกับการเพิ่มทางด้านของเทคโนโลยีด้านนี้เข้าไปเรื่อยๆ
มันสามารถบวกเพิ่มในวิธีนวัตกรรมที่เราสร้างได้ไหมคะ value ที่มันเกิดขึ้น
ได้เลยครับอย่าง Aeroflex เนี่ยเราสร้างด้วยสินค้าของเรามาเอง
กับราคาขาย ค่ะ
36 ปีโดยมีทางด้านของดร.ภวัตเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นประธานบริษัทเราเนี่ยให้ความสำคัญกับนวัตกรรมมานานนะครับเขาก็ได้ลงในการที่จะพัฒนาตรงวัตถุดิบขึ้นมาเป็น Aeroflex แล้วมันช่วยได้ตอนไหนแบรนด์ Aeroflex เราขายในประเทศแล้วขายทั่วโลกไปร่วม100ประเทศนะครับจนกระทั่งที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับเราขายเกิน 50% จนประเทศเขาบอกว่าไม่ได้คุณต้องลดลงมากว่าต่ำให้มันต่ำลงมากว่า 50ไม่งั้นมันจะเป็นลักษณะการผูกขาดเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะหนูจะผูกค่ะ
เราไปเติบโตจนกระทั่งรัฐบาลเขาให้ Aeroflex เรา โดยเฉพาะทางด้านตัวแทนเอเย่นเราขายน้อยลงมาให้คนอื่นเขาขายบ้างคิดดูประเทศออสเตรเลียประเทศเจริญแล้วยังใช้สินค้าไทยแลนด์แดนโสภาของเรานี่แหละครับ
ค่ะ กระจายไปตลาด อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในรูปแบบของตัวสินค้าของ Aeroflex เนี่ยมันมีผลในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของความเชื่อมั่นต่อสินค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในยุคที่มันเกิดต้มยำกุ้ง disease หรือว่าทางด้านเกี่ยวกับทางด้านของ burger crisis มันเห็นชัดเจนมากๆถ้าเป็น
อืมค่ะ
OEM เนี่ยนะครับพอค่าเงินจาก 25 มาเป็น 50 กว่าบาทเนี่ยเขาก็คนต่างชาติถ้าส่งของก็ต้องรอให้คุณลดราคาด้วย
เขาก็ลดการใช้ ใช่ใช่
เพราะว่าซื้อโลขายกิโลเนี่ยคุณก็ต้องลดได้แต่ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้
ในช่วงนั้นแบรนด์ของเรามี Aeroflex ก็เลยทำให้บอกโอเคผมลดให้บ้างในสภาพของการร่วมมือกันในระยะ
ค่ะ
เป็นลักษณะ lifetime partnership เพราะฉะนั้นผมก็จะลดให้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งผมก็ต้องมาดูแลบริษัทแล้วก็สร้างการขยายเติบโตของบริษัทด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เราไม่ต้องไปถูกราคาเขาบีบลงมาให้ตามสภาพของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ currency หรือวิกฤตการณ์ของแต่ละประเทศนี่คือแบรนด์ที่ทำให้ Aeroflex เรายิ่งเติบโตยิ่งวิกฤตยิ่งแข็งแกร่ง
อืมค่ะ
ทำให้เราสามารถเติบโตด้วยแบรนด์ไม่ต้องถูกลดราคาครับ
ค่ะเราเข้าไปลงทุน3ธุรกิจนะคะอย่างเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้แล้วทีนี้การเติบโตในอนาคตของ3ธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
จากนี้ไปจะเป็นยังไงคะอีก3ปีข้างหน้าเราจะได้เห็นโดยเฉพาะตัวที่กลับมาถึงทางผู้ถือหุ้นนะคะคือ ROE
ครับ ครับผม
ระวังการเติบโตยังไงคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงเรากลับไปนิดหนึ่งนะครับ OEM เรามี
ค่ะ
OBM แล้วเราก็มาเป็น ODM Design ด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องตัว3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดสภาพของความได้เปรียบนะครับทางการเติบโตของเราจะเห็นว่า36ปีของ Aeroflex เริ่มต้นจากการขาย10ล้านบาททุนจดทะเบียน1ล้านบาทมาถึงปัจจุบันที่ปี56มีนาคม57นะครับ56 57มีนาเนี่ยนะครับเพราะรอบบัญชีเราประมาณมีนาคม เราขายได้จาก10ล้านขึ้นมาเป็น 2,000 ร่วม200ล้านบาทนะครับ Aero Class เนี่ยเรา22ปีก่อน
ค่ะ
ถึงปัจจุบันเนี่ยจากเดิมขายก็10กว่าล้านเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เพิ่มมานะครับในปีเดียวกันคือ56 57เนี่ยนะครับมีนาเนี่ยเราก็ขึ้นมาจาก10ขึ้นมาเป็นระดับ 2,200 กว่าล้านบาท EPG นะครับเริ่มมา10กว่าปีก่อน11 12ปีก่อน ปัจจุบันนะครับขายจากเดิม100 200ล้านเดี๋ยวนี้ก็ 2,200 ล้านบาทเพราะฉะนั้นตลอด36ปีจะเห็นว่า Aeroflex ใช้เวลา30กว่าปีจาก10มาเป็น 2,000 กว่า Aeroklas ลดลงมาอีกนะ20นะครับ20 ปีนะครับลดลงมาเหลือ 20 ปีจากระดับ 10 มาเป็นระดับ 2,000 กว่าล้านบาท แล้วลดลงมาอีกคือ EPP จะเห็นว่าทุกๆ สินค้าที่เราเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเวลามันจะกระชับขึ้นเรื่อยๆ แต่ยอดมันระดับพันล้านขึ้นทั้งนั้น
ค่ะ
เห็นไหมครับว่า EPP ใช้ 10 กว่าปีนิดๆขึ้นจาก100มาเป็น 2,000 กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นการเติบโตของเราเนี่ยมันเป็นการเติบโตที่เราเน้นในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมแบรนด์แล้วก็ฐานผลิตและฐานจำหน่ายทำให้เราเกิด high growth ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตสูง แล้วก็ยังมีความเชื่อมั่นต่อว่าในตั้งแต่ลักษณะของเมษายนนี้เป็นต้นไป ก็จะมีการเติบโตที่มากขึ้นอีก โดยเฉพาะในตลาด ถ้าไทยเราอาจจะเติบโต GDP ที่ประมาณสัก 3.5% นะครับถึง 4% ได้นะครับเราอาจจะคูณเข้าไป 2 เท่านะครับ
สองเท่าจาก GDP
จาก GDP ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 8-10% แต่เมืองนอกของมันก็มีการเติบโตอย่างอเมริกาก็ดี ญี่ปุ่นกำลังเติบโต และโดยเฉพาะ AEC
อ่า
กำลังจะเริ่มในต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้แต่ละประเทศใน 10 ประเทศเนี้ยขยายตัวในด้านก่อสร้างก็ดีโลจิสติกก็ดีการดื่มการกินก็ดี
ค่ะ
มันเข้าทาง EPG Group ทั้งหมดเลย
ตอนนี้สัดส่วนรายได้เราต่างประเทศประมาณเท่าไหร่คะ
สัดส่วนในต่างประเทศของเราถ้าเป็น Aeroflex ของเราก็ประมาณ 70% ในประเทศ
ค่ะ
30 Aeroclass เมื่อ เดือน 12 ปีที่แล้ว ก็ตามนโยบายของบริษัท EPG บริษัทแม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะต้องมีรายได้จากนอกมากกว่าในประเทศนะครับก็ทำได้สำเร็จละ 50 กว่ากับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
EPP น้องใหม่ 10 ปีเองนิดๆนะครับด้วยนโยบายที่เราสร้างขึ้นมาทำให้เขาต้องปรับตัวเอง เพราะที่ผ่านมาก็ผลิตไม่ทันอยู่แล้วขายในประเทศ แต่เดี๋ยวนี้จำเป็นต้องตามนโยบายของแม่ ก็เลยเริ่มขายไป
ค่ะ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ละไปที่เกาหลีนี่เยอะมาก แล้วก็จะเติบโตไปที่ทางด้านของญี่ปุ่นกับทางด้านของที่ออสเตรเลียกับประเทศจีนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเติบโตตรงนี้มันจะมีการเติบโตอย่างที่ผมบอกว่ามันมีการเติบโตโดยเฉลี่ยประมาณ
อือหือ
10% นิดหน่อยครับ
อืมค่ะแต่ถ้า
แต่ถ้า Aeroclass อาจจะเติบโตมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่จะขึ้นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการที่เราได้ร่วมพัฒนาเป็น ODM ให้กับค่ายรถยนต์ต่างๆ เขาก็มีการพัฒนาเรื่องของ canopy
ค่ะ
พวกหลังคากระบะที่เป็น ABS Double Alloy นะครับกับทางด้าน Side Step ที่ทำให้ Ford ซึ่งเราสามารถส่งขายเรื่องอุปกรณ์ชิ้นส่วนให้กับ Ford ได้ทั่วโลกนะครับ
อือฮึ
เพราะเราได้ Q1 เป็น Tier 1ของเขา
ค่ะ
นะครับและขณะเดียวกันเราก็ยังเติบโตในส่วนของตัวที่เป็นลักษณะของพวกรถที่เราอาจจะเติบโตที่วางแผนว่า 2.1 ล้านในปีนี้
ค่ะ
คันเนี่ยนะถ้าทำได้นะครับมันก็จะมีทั้งส่งออกและในประเทศของเราสูงขึ้นเพราะโอกาสเติบโตของ
ค่ะ
Aeroclass บวกกับ TGM ที่ไปซื้อมาแล้วเนี่ยมันอาจจะเติบโตสูงขึ้นได้ประมาณ 30%ได้เลยทีเดียวนะครับ
ปี
ปี เมษาขึ้นไปเนี่ย58 ไปถึง 59เนี่ยนะครับ
ปี 58เนี่ยนะคะไปถึง 59 นะคะ
มีนา 59นะครับ
ค่ะแต่หลังจากนั้นการเติบโตของ EPG ก็มาจากเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะคะเพราะว่าการสร้างนวัตกรรมมันก็คือการสร้างพรีเมียมของราคาที่มันจะบวกเพิ่มขึ้นไปนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะพิเศษของเราโดยเฉพาะเนื่องจากเราวิจัยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเองนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับภาพรวมที่ทำให้เราเห็นนะคะสำหรับ EPG นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับดร.เฉลียวขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ